สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สดๆครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านหนองสังนะครับอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับไปได้ย่างไก่บ้านนะครับ กับข้าวเย็นนี้เรียนอยู่กลางบึงเพื่อเลยครับนี่ สุดยอดอีหลีครับบรรยากาศ ตอนนี้รถแห่กำลังแห่เพื่อนกำลังย่างไม่ไหมเต็มเลย
เดี๋ยวไปซื้อหมูมาป้อนไอ้คิว
นี่ไก่นี่
นี่
อันนี้ไก่ไก่บ้านเดี๋ยวซื้อไปให้ไอ้โจอยุ
พอดีอุ๋งอิงจะอันระบาย
มาถ่ายรัดแบบส่งยายหน่อย
ขอโทษนะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ปกติไทยรันต้องจ่ายตังค์ได้นี่
ต้อง
พรีเซนเตอร์นี่
กูตุ๊กตาตัวหนึงเนี่ยวันที
ตรงนี้
เอาแม่มานั่งนี่บอก
มานั่งกับพี่อ๋องแอง
โอ้ยเอาเองยัง
พี่อ๋องแอง เอาน้องเอิ้นว่าพี่อ๋องแองเนาะ มาป้อนพ่อด้วย พาดีๆ
คิวได้ลูกกอล์ฟ
นะครับ มาทำสมาธิ
กินด้วยไม่ได้บ่
ป้อนอุ๋งอิ๋งน้ำ
แม่
ยำป้อนวะ
แม่
<laughs> เอา
แม่
เอาวันนี้พี่หมอนก็จะฝึกสมาธิด้วย
คิวได้
ไปนั่งด้วยกัน
เออ
ไปนั่งด้วยกัน
มันจะบังกล้องไหมล่ะ
ไม่บังนั่งเลย เต็มเต็มเลย ไม่เป็นไรถ้า
ไม่บังเต็มเต็มเลย
ถ้าไม่สวย เขาไม่ถ่ายเขาถ่ายแต่คนสวยๆ
สรุปว่าถ่ายออกมามีแต่รูปอุ๋งอิงกับไอ้กิ้วที
เอาตัวไหนไอ้ไอ้คิวเอา
เออ
ก็พ่อบอกแล้วว่าพ่อถ่ายแต่
นี้
เอา
คนสวย
ไอคิวแหนบอกจะเอาตู้เย็น
เปลี่ยน
เปลี่ยนน้องจะใส่เป็นบาสเกตบอล
น้องเปลี่ยนค่ะเดี๋ยวหนูเอาตังค์คืนให้อันบอจานถามย้อนว่าเลือกอันนึงคือเอาอันนึงซื้อ
เอาคืออันตู้เย็นคือได้อันนี้มาสิเนี่ย
เปลี่ยน
ๆอะไรกันหิวเขาเนาะ
เอานี่ดีก็กินเนี่ยลูก
ฮอทดอกบ่
เดี๋ยวพ่อไปดูให้
อ๋อ
สีส้ม สีแดง
แม่ ไอคิวเราลงมือระบายสีได้ ใช้สีอะไรอ่ะ
ฮะ
ลูกกอล์ฟใช้สีอะไรอ่ะ
ลูกกอล์ฟสีส้มไงลูก ผสมสีเป็นไหมน่ะ เอาเหลืองกับแดงผสมกันให้มันเป็นส้ม เออ เอาผสมกัน เออ นั่นไง เอาแดงเข้าไปอีก ขอบคุณค่ะ
พ่อแม่เหรอ
ได้แล้ว
มันต้องผสมใส่นี้ไม่ใช่เหรอ
ได้แล้วอันนี้
เออ ผสม เออ เห็นไหม แล้วก็มีเส้นสีดำใช่ไหมลูก
ใช่สีดำมีอยู่
เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงเส้นเส้นระบายไปก่อนเดี๋ยวค่อยวาดเส้น
หนึ่งสองเรียบร้อยค่ะ
แม่
เอาได้ฟักทอง ไอ้อะนะพ่อ แม่แม่ พ่อการใช้ไปใช้อยู่นี่
ไปไหน จะไม่ไปไหน
กันใช้อยู่ไปใส่
พ่อกำลังโหลดคลิปอยู่ บอพอมาเป็นดอก อุ้ย
<laughs>
ฝาแฝดเหรอเนี่ย
ฝึกสมาธิ ระบายสีบ่พี่จีฝึกสมาธิ
ถ่ายรูปไว้นะคะพี่อุ๋งอิง
ได้ค่ะ
แม่หน่อยได้หยังจ้ะ
ได้กินแกงไข่มดแดงไปกับผักกาดผักหวาน กินแล้วบอก
หยังจ้ะ เอามาใส่
ข้าวมาให้ทุกได้นะ ถ้าได้กิน
ได้กินได้จังได๋บ่ทันได้รู้อยู่ มันก็มาฮอด เพิ่งจะมาฮอดอ่ะ
แม่หน่อยไปยิงปืนแล้ว
อลิส อลิสอยู่ไหนเหรอ
อันนี้กำลังมา
เอ๊ะ สีแล้วมันผสมสีส้มแล้วอ่ะ
เอาทำไมมันเป็นสีส้มได้อ่ะ หนูเอาอะไรผสม
ผสมสี
หนูเอาอะไรผสม
เหลืองกับกับแดง ได้สีส้มเหมือนเดิมละ โอ้ ขอให้สีเขียวคืนบ้าง ถ้ากิ้วผสมสีทั้งหมดอะ
ว้าวผสมสีทั้งหมดจะได้สีอะไรครับ
เออถ้าเทใส่ในนี้หมดเลยอะ
ไอ้ที่ละพ่อลูกแม่แม่ไอ้ที่บอกว่าคิดถึงนะครับว่าซั่น
เด้
ฟังหลาย
<laughs>
หูจักเบาหูจัก
สวัสดีค่ะ
เออ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์คู่กับพี่อุ๋งอิ๋ง
อะไรแล้ว
เทิงรูปปกเทิงรูปโปรไฟล์
เดี๋ยวพ่อแม่ยืนเลย
ตรงนี้เงา
ตาพี่ตลอดเลย ค่ะ อัน
ไอคิวเก่งจัง
ไอคิวฟันยิ้มหน่อย
เย่
วายลูกบอลทำไมเป็นแบบนั้น
ไอคิวเหมือนใครรู้ไหม
ทำไปเรื่อยๆแม่นจ้ะ
เนี่ยไปแล้วคือปู่เลย คือพ่อแต้มเลย
คือปูเหรอไอคิว
เออเหมือนพ่อแต้มอ่ะ
มันวาดเส้นนะ มันมันไปโดนเส้นแล้ว ที่จะระบายสีส้มเข้ามันมัน
ใหม่ๆเลย
เข้า
วันนี้คนเป็นตลาย
เนียนเป็นยาคึกคัก
เพราะว่ามันไม่ค่อยได้มา
เบิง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 เป็นอย่างน้ำบาดดิ
สิบบาท
อึ๊บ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  ไปหน่อยแล้วมาสั่นขวด เอา
มาดูครับนี่ครับค่อยๆยกขึ้น
เฮ้ยเฮ้ย
ค่อยๆยกขึ้น
สมาธิ
ดูจังหวะสุดท้ายครับจังหวะสุดท้ายยื่นแขนไปครับ
เอ้ย
ยังไม่ตกครับเกมยังไม่จบยังเล่นได้ยังมีโอกาสครับผม
อืม
ครับผมครับ
ถ้าคนมันตกเอาดูฮัน
ครับ
เข้าแม่
ขยับขวดให้พี่เขาหน่อย
ซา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 ไปเลยซาซา
ขยับไปเอ้ยครับใจเย็นๆครับใจเย็นใจเย็นยกก่อนยกก่อนอย่าเพิ่งดัด
ใจร้อนโพด
อย่าดึงออกไหมเอาเบิ้งครับอย่าดึงออก
เอาเบิ้งอันนี้เบิ้งแล้วเฮ็ดให้เบิ้งกันบ่เนี่ย
อย่าดึงออกครับนี่นี่ห่วงเป็นตัวประคองให้ขวดตั้งครับอย่าดึงห่วงออกครับห่วงคาไว้เลยครับนี่
เออ
ครั้งเดียวครับ
บ่แล้ว
ลงสิบบาทเองครับอุดหนุนหน่อยสิบบาท
ไม้ละสิบบาท
ผลไม้ป่ะครับ
ก็ไม่ได้ง่ายแล้วก็ไม่ได้ยาก
ไม้ละสิบบาทครับบอสสิบบาท
เทียหนึ่งสิบบาทได้ตุ๊กตาเลย
สิบบาทครับสิบบาทแถวล่าง
คาปิบาร่า
ครับแต่ว่าตั้งครั้งเดียวได้เลยสิบบาทได้เลย
โอ้ย
ยังยังยังไม่ตกครับยังมีโอกาสยังไม่ตกยังไม่ตกยังไม่ตกเอาไหมครับสิบบาทลองดูยังครับยังโอ้ยใจร้อนรอบนี้ใจร้อนแล้วใจร้อนแล้ว
อ่ะข่อยก็อยากร้องกันนี่แหละ
เอาไปเจอรถเจ้าเขาเจ้าได้อยู่หน้า
ลองมึงดูสิบบาทใช่ไหมสิบบาทเท่านั้นเอง
สิบบาทจริงๆครับทำได้ได้จริงๆครับ
แองกี้ได้แน่นอนแองกี้ได้แน่นอน
เดี๋ยว ใจเย็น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 อยู่ไปมานี่อย่ายกเดี๋ยวมันหลุดนะอยู่ไปครับเห็นไหมยกขึ้นมันจะหลุดยืนให้ตรงครับจะได้เล่นง่าย
เห็นปะ
ระวังรถ
ถ้าเป็นผู้หญิงกับเด็กมันจะให้ไม้ม้วนค่ะมันจะม้วน
โอ้ก็เฮ็ดยากเติบอยู่
ได้ได้
เย็นใจเย็น
ได้
ตกยังเนี่ย
เฮ้ย
ฝั่งนู้นตกแล้วฝั่งนู้นตกแล้ว
ตายแล้ว
จบแล้วจบเกมนะคะ
ก็มาเล่นเกมได้ต่อใช่ไหมนี่
โอ้มันเฮ็ดยากเติบอยู่ปะเนี่ย
ว่า
เอาเราก็เฮ็ดง่ายเท่าซั่น
หนึ่งสองหนึ่งสอง
ตรงไปตรงไปอย่ายก
เฮ้ย โอ้ยพี่สวัสดีครับ เป็นเดมจะม้วนเนี่ยเมื่อคืนนี่
ม้วนครับ
เอ้ยสุดยอดเลยลำเพลินโชว์
เมื่ออยู่พ้นท้องขึ้นเป็นโค้ชให้เพิ่น
โอ้แจ๋วเลยหมอหมอนุ่ยมาป่ะเนี่ยโอ้ เอามาครับพี่น้องครับ บ้านหนองสัง
บัตรละร้อยบัตรละร้อย
บัตรละหนึ่งร้อยบาทครับอยู่อำเภอนาแก
นาแกบ้านน้องสังอำเภอนาแกห่างจากนาแกมาประมาณสี่ห้าโล
ครับ
สี่ห้าโล
แล้วก็ฝากพี่น้องครับ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้กับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ อย่าลืมอย่าพลาด จำไม่ขึ้นใจแล้วเราไปดูหนังกันนะครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องจำนี้ อยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ